ที่ปัจจุบันเน้นที่เจตนา
ยังว่า
เรารู้เราเข้าใจเข้าสู่การประพฤติการปฏิบัติ เพราะการประพฤติการปฏิบัตินั้น ถึงแม้เหตุการณ์จะผ่านมาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านชาติ ทุกอย่างก็ยังเป็นปัจจุบันอยู่ แม้แต่ปัจจุบันก็ยังเป็นปัจจุบันอยู่ให้เราเข้าใจ เราทุกคนจะได้รู้จักข้อวัดข้อปฏิบัติ ทุกคนจะได้หยุดสัญชาตญาณของตัวเอง ควบคุมสัญชาตญาณของตัวเองได้
เพราะฉะนั้นไปแล้วบ่
ไปเลย
แล้ว
จะเสาแล้วอย่าฮัดอย่ามาฮัดก่อย
ก็จะมา
อย่ามาฮัดก่อยไปจะเสา
รถต้องไว้ก็ต้องเตรียมตัวไว้ แต่ว่าน้องมาก็ต้องไปไปไป
อ๋อเราจะไปหาเราจะไปหานั่นเนาะ หารับจอบเนาะ อ่ามอมไปหารับจอบเนาะ
ก็อยู่นั่นมันเก้าโมง เซล เตรียมตัวมาแล้วก็อันนี้ก็ได้เลยก็ไป เดี๋ยวเราที่เขา
ไปเมื่อนี้ก็ มีข่าวซ้ำเก่าไปมื้ออื่นก็มีข่าวซ้ำเก่าก็ไปคือเก่าเนาะ เลยไปมันแล้วซะ เพื่อความสบายความสบายใจ ถ้าไปมื้อนี้มื้ออื่นก็ได้ ยังมีเวลาปลงผมอีกเนาะ เฮ้อเฮ้อไปอีกบัด
โอ้เจ้ามึงเห็นกูตรงผมกูตัวเดียว
อย่ามันต้องเบิกค่ารถเล่นเนาะได้กินได้หลายเนาะ
ต้องหักค่ารถพร้อมแล้วครับกฐิน
บอกเราลวงหน้าสิ คนละครึ่ง
บอกบอกตอนนี้ก็ได้หรอกเพราะว่าตอนนี้ไล่ตาแห้งตาไล่แห้ง
มืด
เมื่อ
สายตาบอกว่าได้กันมืดใช่
อากาศมันก็จะได้หนาวหอนเนาะ
มาก็ถอดไป
เศร้ามันมันยัน
เจวิภา
เปลี่ยนที่ข้าวยังเออ
ได้อยู่เด้เป็นอาหารหมา
เออไปอยู่กันทะลักอาหารบาทนี่เออไม่ออกกี่ทีบ่
แมวรุ่นนี้บ่เคยเลี้ยงหมด
ตอนเย็นเด้อตอนเย็น
ไปนำครับไปวัดป่าดอนเย็น
นะ
ไปวัดป่าดอนเย็นต้องห่อเขาไปนำ
บ่เขาก็ได้อยู่
บ่แต่ว่าปากบ่ได้
ครับ หาเอาไปแต่ตลาดละ
หลายอยู่แถว ห่อไว้พร้อมว่าซั่นบ่ได้บ่ได้กิน
กินบุฟเฟ่ต์
โอ้หมูเราเหมือนเราบอกหมูอยู่
นะ
ไก่หมูบุนันยังยังหลายอยู่บ่หมู
ยังหลายอยู่แต่มันยากที่ล่ะ
ตอนเย็นมีหมูบ่ เขาเฮ็ดเองบ่เขา เขารับมา
คือแย่มันมีปลาดุกหนา
เช้าทำท่าคือยังส่งเป็นตาประชวรเช้าโอ้ย เป็นครูบามีหมู่ บ่ลงดอกเช้า อยากเป็นญาติผี อ่าจะเป็นจังได